เด็กบางค้าได้มีโอกาสมาวัดหนองแสงแปลงมะนาวในขณะนี้ อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราขอบคุณครับผม แล้วก็ชม ติดตามชมในขณะนี้ให้จบคลิปนะครับขอบคุณครับดีๆมีสาระขอบคุณครับผม แล้วก็พาไปกับสักการะบูชาพระพุทธเจ้าน้อยในขณะนี้ขอบคุณครับผม แล้วก็จะมาขอพร พระพุทธเจ้าน้อยให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาพามากราบสักการะบูชา องค์พระพระศิวลีให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็พามากราบสักการะบูชา องค์พระราหูให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มากราบสักการะต้นโพใหญ่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางต่างๆและก็มาขอพรพระพิฆเนศให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มากราบสักการะบูชา ปู่ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มากราบสักการะบูชา องค์หลวงพ่อพุทธโสธรให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในน้ำท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรท้าวมหาพรหมให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรเจ้าแม่กวนอิมให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม และมาสักการะบูชา องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ พระประจำวันเกิดให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นท่าขอบคุณครับผมแล้วก็มาขอพรเจ้าศาลเจ้าพ่อให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นน้ำท่าขอบคุณครับผม แล้วก็ขอพรแม่ตะเคียนให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นท่าขอบคุณครับ แล้วมากราบสักการะบูชา องค์พระราหูให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพร พระปางหน้าปกให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระละเอ พระพิฆเนศให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในน้ำท่าขอบคุณครับผม อันนั้นมาขอพรพ่อพระชินราชให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรพระเนตรให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรหลวงพ่อพุทธโสธรให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม อันนั้นมาขอพรปู่ฤาษีให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในน้ำเทท่าขอบคุณครับผม อันนั้นมาขอพรไอ้ไข่ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มากราบสักการะหลวงพ่อโสธร ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณูให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลเป็นเทน้ำเทท่าขอบคุณครับผม อันนั้นมาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มาขอพร หลวงพ่อผอมให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็พามาขอพรในอุโบสถให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม แล้วก็มากราบสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ประสบความโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในท่าขอบคุณครับผม และก็พึงกราบสักการะบูชาศาลาใหญ่ให้ประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทองเงินทองไหลมาเทมาไหลไปในน้ำแท้ท่าขอบคุณครับผม แล้วก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันแจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับผม